สวัสดีจ้า ตอนนี้ผักกาดหอมอยู่บนบ้านนะคะ ได้ยินเสียงรถใหญ่มาค่ะ ก็เลยมาแอบถ่ายภาพนะคะ อันนี้เป็นรถของเจ้านายของโทเบนะคะ ที่เป็นบริษัทก่อสร้างบ้านนะจ๊ะ เอาเศษไม้มาให้นะคะ เป็นเศษไม้ที่เราจะต้องมาทอนแล้วก็ไว้ทำฟืนค่ะ แทนที่เขาจะเอาไปทิ้งที่อื่นนะ คุณแลมโบ้ลงไปด้านล่างแล้วค่ะ หอมก็ยังสะลึมสะลืออยู่ ตอนนี้ยืนอยู่ชั้นบนบ้านจ้ะ เดี๋ยวคุณแลมโบ้จะบอกว่า โอ้ย ไม่เห็นตอนมาทำงานเลย ว้าว Tack så mycket. Hej då, bye bye.
ตอนนี้มาอยู่ที่กองเศษไม้ที่เจ้านายของโทเบเอามากองไว้นะคะ ถามคุณแลมโบ้ให้แล้วนะคะ คนที่ขับรถมานั่นแหละคือเจ้านายของโทเบนะคะ ไม้แบบว่า โอ้โห เห็นแล้ว แบบว่า โอ้โห หลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง ไอเดียบรรเจิดเลยค่ะ แล้วก็พวกเนี้ยนะ เดี๋ยวหอมจะเอาไปสร้างสะพานสวนเปี่ยมสุขนะคะ เพราะว่าสะพานเดิมนั่นคือเราเอาไอ้นี่แหละ พลันนะคะ ที่มันเป็นกล่องลังนี่แหละไปวางก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วล่ะ มันก็เริ่มจะผุพังไปเนาะเนี่ย โอ้โห คือเห็นแล้วมันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แล้วก็คุณแลมโบ้ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า เจ้านายโทเบน่ะเอามา กองไว้ที่นี่คือเขาดีใจมาก แทนที่เขาจะขับเอาไปทิ้งไกล แล้วก็เสียเงินนะคะ เสียเงินในการทิ้งที่โรงงานอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> แต่ไม่ใช่ไอ้ที่ทิ้งที่เศษขยะนะคะอ่ะคุณเลมโบบอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจแต่รู้แต่ว่าเหมือนกับ1,000 กิโล400 โครนนะคะแล้วก็คุณเลมโบบอกเนี่ยเขาประหยัดค่าทิ้งไปประมาณ800 โครนแต่ว่าเอามาที่นี่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ดูค่ะนี่ก็โอ้โหนี่ก็ใช้ได้เลยค่ะ เนี่ยเอาไปจัดสวน ว้าว มันว้าวมาก <laughs> ว้าวมาก นี่นี่นี่จัดได้หมดเลยค่ะ วางกระถางต้นมงต้นไม้ โอ้โห เดี๋ยวต้องรีบมาเคลียร์พวกนี้ก่อน ก่อนที่โทเบเขาจะมาตัดเป็นฟืนนะ ก็ให้ผักกาดหอมนี่แหละ ใช้ในบ้านน่ะ นี่ก็คือประหยัดหลายเด้งเลย เขาก็มีฟืนอยู่ในป่าอยู่แล้ว แทนที่เขาจะตัดฟืนในป่าของเขามาใช้ เขาก็ได้ไม้พวกเนี้ย เศษไม้พวกนี้แหละ เหมือนที่อยู่บ้านเก่านะ ฝรั่งคนเดิมเขาก็ไปเอาพวกนี้แหละ มาทอนที่ผักกาดหอมตัด แล้วก็เขาก็เอาไปขายนะจ๊ะ นี่แหละ แบบนี้แหละ โห ไม้ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยพี่น้องเนี่ยดูสิ คุณเลมโบบอก โอ้โห เป็นแผ่นกระดุงกระดานอะไร อ้าว อุ้ย เอ้า มายังไงเนี่ย เฮ้ย เอ้า มายังไงอะลูก ฮะ เอ้า แล้วทำไมไม่ตกไม่แตก โถ โถ นกอะไรเนี่ย แล้วดูพี่น้องดูค่ะ ฮะ เขาก็เอารถอันนี้ลากมาแบบว่า ประมาณ 30 นาทีที่แล้วเอง แล้วรังนกนี่มายังไง ไม่เข้าใจเลยทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวต้องหาบ้านให้น้องอยู่แล้ว มันเป็นไปได้ยังไงเนาะวางอยู่กอง โห เหมือนเราสร้างภาพเลยค่ะ นี่นกจริงๆพี่น้อง แต่มายังไง เดี๋ยวต้องหาที่ให้น้องอยู่ก่อน <laughs> ฮะ ย้ายไปไหน เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวขอเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เขาจะมาคาบมาอะไรไปเหรอ โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวขี้เหร่มันมาวน ขี้เหร่มาวนอยู่ โอ้ยตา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 ยทำยังไงเนี่ย ตรงนี้ก็ตำแยฝรั่งเยอะจ้ะ หอมก็เดินขย่องขแย่งเพราะว่าวันนี้นุ่งกางเกงบาง ทำยังไงดีน้อง นกของเรา แล้วก็จะมาเก็บ ผักกุ่มด้วยนะคะกำลัง ยอดอ่อนๆเลยใบเมเปิลเพราะว่าทุกๆปีก็จะมาเก็บตรงนี้แหละ มันเก็บง่ายเพราะมันเตี้ยจ้ะ เดี๋ยวเอาน้องหนี ขี้เหร่ก่อน ทำยังไงดี นี่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเอาวางไว้นี่แหละ ฮะ วางไว้นี่แหละเพราะว่าวางตรงนั้นไม่ได้แมวบ้านอื่นก็มา แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ชมเนาะ ไม่เข้าใจกับ รังนก ไม่เข้าใจกับรังนกทำไมต้อง โอ้ยตายแล้ว <laughs> ข้าพเจ้า โอ้โห ก็เดี๋ยวจะ มาดึงเอานี่แหละ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ชมตอนดึงตอนขึ้นก็ ไม่ได้ทำคลิปให้ชมเนาะ <laughs> เดี๋ยว จะได้อัปเดตในสวนเปี่ยมสุขให้ชมเพราะว่ามีคุณวราง ถามมานะคะว่านานแล้วนะไม่ได้ถ่าย สวนเปี่ยมสุข ให้ชมเมื่อกี้แอบไปดึงแผ่น อันนี้แล้วนะคะเขาไม่แน่นหอมก็เลย ดึงออกมานิดนึงแล้วนะคะเป็นสะพานที่สวนเปี่ยมสุข ได้พอดีเลยจ้ะ โดยไม่ต้องทำอะไรเอาไปวางไว้บน ของเดิมก็ใช้ได้และของฟรีมีอยู่ในโลกบนนี้จริงพี่น้องถือว่าโชคดีสองชั้นเลย ไม้ในป่าของพวกเขาก็มีอยู่แล้วนะแล้วก็ยังได้เศษไม้พวกนี้มาทำประโยชน์ได้อีกมากมายเลยหอมเห็นแล้วมันมีประโยชน์ทุกชิ้นเลยจ้ะ ทั้งทำฟืนทั้งทำ โต๊ะทำประดับรั้วประดับสวนตั้ง กระถางต้นไม้ได้หมดเลย ได้หมดเลยแล้วที่สำคัญคืออันนี้แหละเดี๋ยวเราจะเอาไปทำสะพาน ข้ามฝายน้ำล้นน้อยๆของเราจ้ะ ตอนนี้เปิดประตูลับแลออกมาที่สวนเปี่ยมสุขนะจ๊ะหอมก็เลยมา เริ่มตัดหญ้าตรงนี้นิดนึงนะเดี๋ยวเราจะทำทาง ลงไปที่ ฝายน้ำล้นของเรานะคะแต่ว่าอยากให้ FC มาดูนี่ ดูเจ้าขี้เหร่จ้ะ เขาจะนอนอยู่ในที่ที่เขาเคยนอนอยู่ทุกๆปีนะ ในช่วงฤดูร้อนเขาจะมาพัก หลบอยู่ตรงนี้พี่น้องหลับแบบว่า โห ขี้เหร่ หลับสนิทสิทธิ์สายหน้า เนี่ยค่ะ ตรงมอสแล้วก็ตรงใต้พุ่มไม้เนี่ย เขาจะเย็นจ้ะ คือเขาจะไม่ชอบอากาศร้อน แล้วดูผักบุ้งฝรั่งของเราจะฟื้นขึ้นมาแล้ว อันนั้นก็คือคอหักไปนิดนึง เพราะว่า เหมือนกับไปขัดรั้วอยู่แล้วเดี๋ยวมาปลดปล่อยเขา แล้วดูจ้ะนี่นะคะ ต้น แบบว่าอวบน่าเก็บ ไปลวกจิ้มน้ำพริกจริงๆ แต่นี่ก็เก็บได้นะ นี่คือ fireweed นะคะ fireweed จะ อวบๆแบบนี้นะ เดี๋ยวน้องกวางมากิน น้องกวางมากินนะ ดอกมันก็เอามาทำน้ำหวานได้นะคะ แบบนี้กวางเด็ดแล้วจ้ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ น้องกวางเขาจะมากินทุกปีนะตรงนี้จ้ะ เนี่ย ค่ะ กรอบอยู่เลย ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะ นี่ก็เก็บได้ค่ะ อาจจะ เก็บก็ได้วันนี้เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่า จะทำความสะอาด ทางนะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปรวมๆให้เลยเนาะ เดี๋ยวตัดหญ้าทำทางออกตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะได้ไปรีวิว ไม้ที่เราเอาไปพาดเป็นสะพานใหม่ แล้วก็ตรงริมทานน้ำริมฝายน้ำล้นของเราผักกาดหอมปลูกผักกูดเอาไว้เป็นแถวยาวค่ะ ฟังเสียงนกจ้ะ ชื่นใจมากมาตรงนี้นะคะ ถ้า ในสวนอากาศร้อนๆมาเราจะหลบมาอยู่ใต้ต้นไม้นี้นะคะ สวนเปี่ยมสุขเป็นทำเลที่เหมาะที่สุดจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำงานกันก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยว ตัดหญ้าจะเปิดเป็น ทางนะ จะได้เดินไป ฝายน้ำล้นได้วิวสวยแล้วก็จะได้ เดินเอาพืชผักไปส่งคุณคิตเตอร์ บางทีคุณคิตเตอร์เขาก็มาเก็บเองนะคะ เราก็ต้องทำทางเอาไว้แบบนี้ทุกปีนะจ๊ะ โอ้โห ตอนนี้ขี้เหร่ตื่นแล้วนะครับคุณ แม่ก็ทำงานไปค่ะ ตอนนี้ก็คืออีก7 นาที2 ทุ่มนะคะ อีก7 นาที2 ทุ่มในประเทศสวีเดนพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ ก็ทำงานเพลินๆ วันนี้ก็ได้ผลงานมาฝากพี่น้องกันนะคะ แจ่มมาก อลังการมากจ้ะ โอ้โห ผลงานวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ ทำแบบมีความสุขมาก ตรงนี้นะคะก็ ตัดหญ้า ออก ให้เจ้าขี้เหร่เขาขึ้นสบาย จ้ะ ไปดูผลงานกันค่ะ นี่นะคะ โอ้โห แสงแดดจ้ะ จะเป็นทางแบบนี้นะคะ ถ้าฝนมานี่ก็คือเราก็เดินได้สบายนะ ถ้าเราไม่มาตัดไว้เนี่ย เราจะแหวกทางเดินยาก เพราะว่ามันจะมีจุดรีวิว ให้เราได้ชมเยอะ ตรงนี้พี่น้องจ๋า โอ้โห อุ้ยลูก ป้าดติโถ มาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ อยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะ ดูค่ะ ที่เรามาตกมาแต่งกันนะคะ กับคุณแลมโบ้แล้ววันนี้นะคะ หอมก็ได้แบกเอาแผ่นไม้กระดาน มาวางขวางแบบนี้เดินได้สบายเลยค่ะ เดินได้สบายแล้วก็ ผักกูดนะคะ โอ้โห วันนี้แบบว่า สุดยอดมาก นี่นะคะ หอมก็ มา จัดระเบียบเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนะคะ ผักกูดนี่คือปลูกนะคะ เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้มีผักกูดตรงนี้นะ เขาจะมีเฟิร์นค่ะ เดี๋ยวหันมาหาลูกชายหน่อย ไปลูก โอ้โห ลูกชาย ไงลูก โอ้โห โอ้ยคุณครับ คิดเหลมีความสุขมากเลย โอ้โห นี่คือท่าเขามีความสุขนะ ดูซิเนี่ยนะสุการดานันทโสไม่ต้องถามหาแล้วนะ กิเหลมาโชว์แล้ว คุณพี่แก้วตา ทางเหนือด้วยนะคะ โอ้โห ตายแล้ววางกล้องไม่ลงอีกแล้ว เขียวขจีจ้ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมา รีวิวนั่งการ เลือกเก็บพืชผักต่างๆนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูร้อนจริงๆอ่ะในสวนเขาจะร้อนมาก ตรงนี้จะเป็นที่ หลบ แดดนะคะ เขาจะร่มรื่นมากพี่น้องเอ้ยฟินจ้ะ ตรงนี้หอมก็จะนั่ง เด็ดยอดอัดหรือว่ายอดสะเดาฝรั่งทุกปีจ้ะ ตอนนี้มาแล้วนะ เริ่มมาแล้วจ้ะ โห ได้สะพานน้อยให้ลูกชายแล้ว ตอนนี้ก็ ตัดออกมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ตัดแล้วก็ได้มีทางเดินเป็นจุดรีวิว ค่ะ ความเขียวขจีนี่เฟิร์นนะน้อง โอ้โห ดูค่ะ เฟิร์น โอ้โห เขียวมาก เขียวมาก นี่นะคะ เคยมี คอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันนะคะว่า น่าจะเอาผักกูดมาปลูกริมทานนะคะ หอมบอกว่าปลูกไว้แล้ว ให้ถึงฤดูเข้ามาเดี๋ยวเขาก็มาเอง ปลูกไว้แล้วจ้ะ ปลูกไว้ตั้งแต่เราเริ่มแผ้วถางป่าแล้ว โอ้โห วางกล้องไม่ลงจ้ะ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้น ก็คือ เสร็จเรียบร้อยน่ะ โอ้ยมีความสุขกับไม้กระดานนี่แหละ โดยไม่ต้องลำบากพ่อบ้าน โอ้โหแสงค่ะแสง <laughs> ทีโท แสงแสง นี่จ้ะ ทางเข้าสวนประตูลับแลด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็คือ เป็นทางเดินไปสวนสร้างสุขนะคะ แล้วก็คุณคริสเตอร์ เขาก็เดินได้ เราก็มีทางเดินเป็นจุดรีวิวนะคะ แล้วก็น้องกวางนะ กวางเขาจะมากินยอด เนี่ยค่ะ ยอด fireweed นะคะ เขาจะมากินทุกปีค่ะ เนี่ยขึ้นเต็มค่ะ ด้านโน้น ที่ขี้เหร่นตะปุ่มตะปำโอ้ยมีความสุขมากจ้ะน้อง อยากให้ชมคลิปอย่างมีความสุขค่ะ ไม่ต้องมานั่งคิด ตามว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยนะคะ ขนาดทำงานแล้วก็ส่งผลงาน ให้ ผู้ชมชมนะคะ ก็ยังเรตติ้งไม่ค่อยมีเลย ถ้าไม่ได้ทำงานไม่มีผลงานอะไรมาฝากนี่แบบว่า คงไม่มีใครชมคลิปแน่เลย ก็จะมีแฟนพันธุ์แท้อยู่ ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า YouTube เขาก็เขียนอยู่บ่อยๆนะ เขียนให้ดูอยู่บ่อยๆว่า มีคนติดตามชมคลิปน้อย ช่องน้อยนะคะ แล้วมีน้องคนหนึ่งนะ ที่บอก ถามเข้ามาบอกว่าคลิปพี่ก็ทำดีดีนะ หนูติดตามมาตลอด แต่ หนูแปลกใจว่าทำไมมีคนติดตามน้อยจัง <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ การกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เปิดการมองเห็นให้กับหลายๆท่านที่ เขาอาจจะเพิ่งผ่านติดตาม เพิ่งผ่านมาชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากช่องเล็กๆของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สงสารคิเลด้วยค่ะเนี่ย ถ้าแม่ไม่ได้ทำคลิปนี่โอ้โห คิเหลไม่ได้ออกกล้องหล่อแบบนี้นะคะ ต้นยีนเริ่มมีดอกแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ยังว่าแหละ มันทำอะไรหลายๆอย่างคนเดียวจ้ะ หอมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาด้านนอก เดี๋ยวไปดู แต่เขาไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ยังไงเขาก็มาแล้ว ต้นยีนคือเป็นดอกเหลืองอลาม แต่ปีนี้เขาเริ่มมาแต่มายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไปดูกัน เริ่มมาจ้ะ นี่มากิ่งหนึ่ง โอ้โห มาสวยค่ะ มาสวย หอมก็คิดว่า เขาตายหรือเขาแห้ง ไม่ใช่นะ เขายังไม่มา เป็นตุ่ม เป็นตะปุ่มตะปุ่มเยอะเลยพี่น้อง โอ้โห มาแล้ว แต่ว่าทุกๆปี เวลาเราเก็บภาพจะเลื้องอลามอยู่ตรงนี้แล้วจะมองเห็นบ้านนะ แต่ปีนี้เข้ามาแบบต้นใหญ่นี้มาบังนะ แล้วก็ดูพี่น้อง นี่ต้น ที่เขาขึ้นมาใหม่นะเพิ่งเป็นตุ่มๆแค่นี้โหยแล้วถ้าตรงนี้บานนะ ถ้าตรงนี้บานนะโอ้โหสะพรั่งป๊าดติโทนี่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  เขาก็จะเหมือนดอกสโหนนะคะบางคนก็จะเหมือนบอกเหมือนดอกคูณ ดอกยีนนะคะยีนนะคะ โอ้ย ป๊าดติโทเดี๋ยวต้องมาดูแลแล้วพี่น้องดู อุ้ย ขอกรีดหน่อยขอกรีดหน่อยนู่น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  ป๊าด โอ้ย เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนโอ้ยนู่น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 ทำมาเต็มที่นะคะสุดยอดแต่ว่าต้นนี้ถ้ามันแก่ไปหอมก็จะขอเอาออกนะเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้วมันบังทัศนียภาพ ของต้นอื่นนะคะ อะไรที่มันเยอะไปแล้วมันดูเกะกะลุงลังมันบังทัศนียภาพหอมจะตัดออกเลยนะจะไม่เอาเกะกะลุงลังค่ะเอาเล็กๆน้อยๆแต่ดูสวยงามดูชื่นหูชื่นตามากกว่า ชื่นใจมากกว่าค่ะขี้เหร่ไปไหนลูก ฮะ โหยชื่นตาชื่นใจ ชื่นใจชื่นตา สดชื่นร่มรื่นเย็นสบายเงียบสงบไร้ความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องค่ะ <laughs> นี่กำลังใจดีๆจาก FC นะคะที่มอบมาให้ จนได้สวน สร้างสุขสวนเปี่ยมสุขนะคะสวนเปี่ยมสุขก็จะบอกกันอยู่บ่อยๆนะคะคุณพี่ ไข่มุกคุณพี่ไข่มุกมะลิทองคุณครูสอนพยาบาล เป็นท่านที่ตั้งชื่อให้นะคะในสวนสร้างสุขก็คือคุณพี่วายุลีมีเลง เป็นท่านที่ช่วยตั้งชื่อให้นะคุณพี่วายุลีมีเลงไม่ได้ ทักทายและคอมเมนต์นานแล้วค่ะแต่เมื่อวานก่อนนี้เห็น เข้ามา เห็นเข้ามาติดตามทาง Facebook นะคะแสดงว่าติดตามชมคลิปอยู่นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยและขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ผักกาดหอมก็ได้มีแรงบันดาลใจสร้าง ธรรมชาติที่มันสวยงามอยู่แล้วให้มันดูสดชื่นมากขึ้นนะคะ เหล ใบเขียวๆนี่ก็คือเป็นใบเมเปิลนะคะ ที่หอมตั้งใจดูแลเขาเอาไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ดูแลเขาไว้เพื่อที่จะเก็บภาพสวยๆในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีไว้ให้ FC ได้ชมนะคะ นี่ใบเมเปิลหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าเลินนั่นนะคะโอ้ยมาแล้วลูกชายเข้าบ้านหรือยังลูกฮะเข้าบ้านหรือยังครับโอ้ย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 ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วลูกโหไปครับ ไหน ไหน ไม่ ไปเข้าบ้านลูก แม่ปิดประตูแล้วโห2 ทุ่มกว่าแล้วลูก นาน ให้มันได้อย่างนี้สิอ่ะฮะ เอายังไงดี ไปลูกเดิน พ่อเหงาแย่แล้ว พ่ออยู่บ้านคนเดียว ไปเดินเข้าบ้านเข้าบ้านไปไปเหรอ ไม่ไปเหรอคะ อ่ะ ไม่ไปแม่ไปคนเดียวนะ โอ้ยไม่เมียวเงามาแล้วเมียวเงาเมียวเงาเฮ้ยมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันร้องอยู่ไหนเขากลัวเสียงพวกนี้ค่ะแมวตาขาวโอ้หูตั้งหูตั้ง <laughs> ชอบแกล้ง โชคดีมีความสุขทุกท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผักกาดหอมนะคะ ดูแลช่องเล็กๆของเราเอาไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ